ครับก็ขอสวัสดียามบ่ายๆนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิม สองเล่มนะครับ เรียกว่า คู่แฝดกันนะครับ ก็ว่าได้นะครับ ความยาวนั้นเท่ากันนะครับ 8 นิ้วครึ่งนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ พกติดตัวไปไหนมาไหนนะครับ ใส่กระเป๋าสะพาย เดี๋ยวนี้มีกระเป๋าสะพายข้าง กระเป๋าสะพายติดหน้าอกนะครับ ผู้หญิงก็กระเป๋า หิ้วกระเป๋าห้อยศอกอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่ามีความยาว แค่ 8 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามงา ฝักงานะครับ นี่นะครับเล่มแรกเรามาดูกันนะครับ เป็นมีดยุบกลางนะครับ มีดยุบกลางก็จะถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ นี่นะครับ งาช่ำเลยนะครับ งานี่ช่ำเลยนะครับ ดูครับรอยลั่นรอยร้าวนะครับ เก่าเก็บนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เก่าเก็บนะครับ เจ้าของเขาเก็บไว้ในตู้ นะครับ ในห้องพระอย่างนี้นะครับ ดูครับ มีดจุบกลางก็จะถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นนาคนะครับ แหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับ เป็นนาค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเงินนะครับ นี่นะครับเงินนะครับ โลหะเงินนะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ฝีมือปราณีตนะครับ การเชื่อมอย่างนี้นะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือลูกศรป้องอ้อยนะครับ ไข่ปลานะครับนี่นะครับ ต้องทำมาจากเครื่องอย่างนี้นะครับ ลานเงินลานทองแถวพยุหะเท่านั้นนะครับ ที่ส่ง ให้กับทางวัดหลวงพ่อนะครับ มนุษย์อย่างเราทำไม่ได้นะครับดูครับฝีมือปราณีตเลยนะครับ ดูครับงานี่สวยครับ งาช่ำเลยนะครับ เก่าเก็บแท้แน่นอนนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ แทบจะไม่ได้ถูกใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ตรงนี้จะมี7เส้นนะครับแหมรัด ฝักมีดนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ ก็จะมีราคา นะครับ สูงกว่า ด้ามงาฝักไม้นะครับนี่นะครับ ดูครับเงินแวบแวบวาวาวเลยนะครับ แหม9เส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ขาบใครเหล่านี้ขึ้นมานะครับ จากธรรมชาตินะครับ กาลเวลานะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ใครมองหานะครับอยากได้มีดหลวงพ่อเดิมสักเล่มหนึ่งนะครับ ราคาไม่สูง จับต้องได้นะครับนี่นะครับแนะนำเล่มนี้นะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ในด้านพุทธคุณนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับปกป้องคุ้มครองภัยร้ายต่างๆนะครับ ในด้านอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่นะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำนะครับนี่ ลมเพลมพัดนะครับได้หมดนะครับ พกไปไหนมาไหนนะครับไปต่างบ้านต่างเมืองต่างถิ่นนอนต่าง ห้องนะครับ พวกนักธุรกิจนะครับ ไปนอนค้างโรงแรมรีสอร์ทต่างๆนะครับนะครับ มีมีดหลวงพ่อเดิมติดกระเป๋าไปนะครับกระเป๋าเดินทางนะครับ ผู้หญิงก็พกได้ผู้ชายก็พกได้นะครับมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ชมความสวยความงามภายนอกแล้วนะครับเราก็มาดูภายในกันนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับดูงานะครับโปร่งโล่งนะครับงาแท้อย่างนี้นะครับ งาก็เริ่มเก่าเริ่ม แห้งสนิทอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นเงินนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับแผ่นเงินนะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดมองหาอยากได้นะครับก็โทรมาคุยกันนะครับที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นี่นะครับมีดเล่มนี้เรียกว่ามีดเทพศาสตราวุธนะครับ มีดเทพศาสตราวุธก็คือนะครับ มีอาวุธ ของเทพ นะครับทั้ง5เทพอยู่นี่นะครับถึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับอันนี้นะครับเขาเรียกว่านะครับผ้าโพกหัวนะครับ ของ เทพ นะครับ องค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ โยนลงไปทะเลทะเลน้ำจะแห้งเลยนะครับนี่นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ดวงตานะครับ ของเทพอีกองค์หนึ่งเหมือนกันนะครับเพ่งมองไปจะมีประกายไฟลุกไหม้เลยนะครับ นี่นะครับ ยันตัวนี้นะครับ บางคนก็เรียกว่ายันเถาะนะครับ บางคนก็เรียกว่า ยัน นะโมพุทธายะนี่นะครับนี่นะครับปิดด้วยตัวอุนะครับสวยงามนะครับ ฝั่งนี้ก็นี่ครับจักรนารายณ์นะครับมีดเล่มนี้เรียกกันว่าจักรนารายณ์นะครับ นี่นะครับเป็นกงจักรอย่างนี้นะครับก็เป็นของเทพนะครับ เป็นของ พระอินทร์นะครับหรืออะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้ก็นะครับเป็นอาวุธ ของเทพอีกองค์หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมี2อาวุธแล้วนะครับ เป็น4อาวุธ5อาวุธก็คือกระบองนะครับ ของท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับ คาถาของท่านก็ตอกไว้บนใบ นี่นะครับตอกบนกระบองนี้นะครับ ดูครับสวยงามนะครับวัชิราวุธอะไรสักอย่างนะครับคาถาบทนี้นะครับ อันนี้บางคนก็เรียกว่าเป็นหัวใจเปรตอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ ยัน เถาะกับหัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับวิดีโอตัวอุนะครับ ท่านใดผู้รู้นะครับ ภาษาขอมก็อ่านได้ก็นะครับ เอาไปศึกษาเรียนรู้นะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้เรียกว่ามีด จักรนารายณ์นะครับซึ่งหายากนะครับ นานๆเจอนะครับ นี่นะครับ บ้านท่านนี้นะครับ เป็นผู้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ ไม่ว่าจะไปทำบุญที่ใดนะครับ ลูกศิษย์ท่านนี้ก็นะครับ ไป นะครับแล้วก็ บูชา นะครับเยอะนะครับบ้านแกนะครับ เนื่องจากว่าหลวงพ่อไปทำบุญที่ไหนนะครับท่านนี้ก็จะไปทำบุญด้วยนะครับ แล้วก็บูชานะครับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับที่หลวงพ่อไปออกวัตถุนะครับ มงคลวัดไหนนะครับหลวงพ่อไปสร้างก็ไปด้วยกันนะครับนี่นะครับเรียกว่าลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดนะครับ ครับ สวยงามนะครับดูครับแหม79นะครับตรงนี้จะเป็นนาคนะครับแหวนรัด กลั่นมีดนะครับ ดูการเข้าข้างก็เปี้ยเลยนะครับนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ผสมมวลสารต่างๆลงไปนะครับแล้วก็เอาข้างยัดเข้าไปนะครับ ถ้าใส่ข้างเยอะมันก็จะทะลักนะครับออกมาถ้าใส่ข้างน้อยมันก็จะโบนะครับ อันนี้พอดีนะครับ ฝีมือนะครับตอกลายนี่ก็คือนะครับแบบนี้ก็ช่างสอนนะครับ ตอกลายนะครับ ออกแบบขึ้นมานะครับว่าต้องมีอาวุธ นะครับของเทพต่างๆ5เทพนะครับ เรียกว่ามีดเทพศาสตราวุธนะครับนี่นะครับ มี5อาวุธของเทพ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ พวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ มีดแบบนี้นะครับ ทำน้ำมนต์ นะครับ ขับไล่คุณไสยมนต์ดำได้นะครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ ขับไล่คุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ ที่เข้าสิงร่างมนุษย์นะครับ นี่นะครับ ผู้ใดมีวิชาอาคมทำน้ำมนต์น้ำมันนะครับ นี่นะครับได้นะครับ ไปเห็นกับตามานะครับ ถึงได้กล้าพูดนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ มีอิทธิฤทธิ์ นะครับ หลายอย่างนะครับ ที่เล่าขานกันมานะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ ก็เก่านะครับ เก่า ที่ถูก ใช้งานนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ เป็นนาคเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนาคแวววาวเหมือนกันนะครับ เล่มนี้จะพิเศษก็คือนะครับ เป็นด้ามงาแกะนะครับ แกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ นี่นะครับ เดินอย่างนี้นะครับพ่อปู่ฤาษีนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณผู้ทรง นะครับ ปกป้องดูแลโลกมนุษย์อยู่นะครับทำให้พวกผีปีศาจนั้นเกรงกลัวนะครับ มีดเล่มนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ เห็นเหลืองๆอย่างนี้น่าจะ ลงรักหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ท่านใดมองหานะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ก็ถูกใช้งานมาอย่างโชกโชนนะครับ เนื่องจากท่านตานั้นนะครับ ใช้งานตลอดนะครับ ติดตัวตลอดนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ ดูครับเงินแวววาวเลยนะครับ แม้79เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มี9เส้นนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ สวยงามเลยนะครับนี่นะตรงนี้จะมี7เส้นนะครับ เรียกว่าแม้79นะครับ ดูครับงาฉ่ำนะครับ งาถูกใช้งานก็จะมีคราบไคลเรือนะครับ พาไปนะครับ เข้าดงเข้าป่านะครับ เป็นเหือขึ้นมาเกาะอย่างนี้นะครับ ไปไหนมาไหนท่านผู้แก่คนนี้ก็นะครับ พกติดตัวไปตลอดนะครับ บ้านนอกก็เหน็บกับเอวนะครับ ใส่ถุงย่ามอย่างนี้นะครับ ไปไหนมาไหนเข้าดงเข้าป่าป้องกัน สัตว์ร้ายอสรพิษนะครับ ในป่าในเขานะครับ ไปไล่ไปนานะครับ นี่นะครับ ดูนะครับการเชื่อมนะครับ ต้องฝีมือปราณีตแบบนี้นะครับ ถ้าฝีมือหยาบๆอย่าไปจับนะครับ ต้องฝีมือปราณีตแบบนี้นะครับทำมาจากเครื่องนะครับ แม้7 9ก็ให้สังเกตเส้นที่8อย่างนี้นะครับนี่นะครับลูกศรป้องอ้อยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ ต้องเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ต้องให้เหมือนกันอย่างนี้นะครับ เรียกว่ามีดชุดเดียวกันไม่ได้ถูกสลับสับเปลี่ยนมานะครับ ต้องสังเกตนะครับ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับ เราค่อยตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เมื่อเช่าไปแล้วนะครับมันก็คืนไม่ได้นะครับเพราะว่า ผู้ที่ปล่อยเช่าไปนะครับเขาก็ต้องไปหา อันใหม่มานะครับ ปล่อยไปเขาก็หาอันใหม่มานะครับ เราต้องเรียนรู้ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เข้าใจแล้วค่อย บูชานะครับนี่นะครับดูงานะครับ ฉ่ำอย่างนี้นะครับ งาถูกใช้งานก็จะมีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับ เล่มนี้บอกได้เลยว่าใช้งานมานะครับ เล่มนั้นเก่าเก็บนะครับเล่มนี้ถูกใช้งานมานะครับ ความยาวเท่ากันนะครับ8 นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ ดูงานะครับโปร่งโล่งอย่างนี้นะครับมองทะลุปูโปร่งนะครับ เก่าเก็บเก่าใช้งานนะครับเล่มนี้นะครับเก่าใช้งานนะครับ นี่เป็นแผ่นเงินนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับสวยงามนะครับ สนใจก็โทรมานะครับเล่มไหนก็บอกกันนะครับ สวยทั้งสองเล่มนะครับนี่นะครับฝีมือ แบบนี้นะครับ ก็ฝีมือช่าง สอนอีกแล้วนะครับอย่างนี้นะครับลายเซ็นแต่ละ ช่างนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างนี้ลายเซ็นของ ตอกลายโดยช่างสอนนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับการเข้าคลั่งเปรี้ยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นเงินนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้มวลสารต่างๆที่อยู่ในนี้กระเทาะออกมานะครับ สวยงามเลยนะครับ ใบมีดก็เกือบ5 นิ้วนะครับ4 นิ้วกว่าๆนะครับ นี่นะครับทั้งสองเล่มเท่ากันนะครับนี่นะครับ4 นิ้วกว่าๆไม่ถึง5 นิ้วนะครับ นี่นะครับในร่องอย่างนี้นะครับรอยเซาะรอยตอกด้วยมือนะครับ ลายกระหนกดอกไม้สวยงามนะครับดูครับเหล็กอย่างดีนะครับขาวๆเหลืองๆนวลๆนะครับ นี่นะครับ ดูครับในร่องเลือดนะครับ จะเป็นเกล็ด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 นะครับเพราะว่ารอยตอกด้วยมือนะครับใช้สิ่วตอกนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ รอยตอกกระดูกงูนะครับ ตอกด้วยมือนะครับก็จะมีเกินบ้างนะครับ ไม่สม่ำเสมอกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าผ่านการทำพิธีโดยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ปลุกเสกนะครับ ทันยุคหลวงพ่อนะครับ อายุ 80 กว่าปี 90 ปีนะครับ สวยงามมากนะครับ มีดทั้งสองเล่มนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับ ชอบเล่มไหนนะครับ สวยงามนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ